เบสท์ รักษ์วนีย์เผยความจริงช็อกวงการ สมรักษ์ คำสิงห์หูดับทั้งสองข้างต้องพึ่งเครื่องช่วยฟังตลอดชีวิต นักแสดงสาวเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเกี่ยวกับสุขภาพของคุณพ่อสมรักษ์ คำสิงห์ในรายการศึกสิบสองราศีสร้างความตกใจให้กับผู้ชมทั่วประเทศ เบสได้เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้สมรักประสบปัญหาหูดับทั้งสองข้างและต้องพึ่งพาเครื่องช่วยฟังไปตลอดชีวิตเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการกระทำที่ดูเหมือนจะไม่ร้ายแรงและยังเปิดช่องให้มุมมองของชาวเน็ตได้วิเคราะห์ถึงเบื้องหลังที่ซ่อนเร้นซึ่งอาจจะมากกว่าที่เราเห็น ประเด็นที่หนึ่งสาเหตุของการหูดับของสมรักษ์ คำสิงห์เบสเล่าว่าคุณพ่อของเธอประสบปัญหาหูอื้อหลังจากการถ่ายทำฉากบู๊ฉากยิงปืนในระหว่างการทำงานซึ่งเป็นเรื่องปกติที่อาจเกิดขึ้นได้กับนักแสดงที่ต้องรับบทแอคชั่นแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือวิธีการที่สมรักเลือกใช้ในการรักษาอาการหูอื้อนั่นคือการหยอดแอลกอฮอล์ลงในหู เขาคิดว่าการหยอดแอลกอฮอล์จะช่วยทำความสะอาดและบรรเทาอาการหูอื้อได้แต่กลับกลายเป็นว่าการกระทำดังกล่าวทำให้แก้วหูทะลุส่งผลให้หูดับทั้งสองข้างโดยเฉพาะข้างขวาที่ความเสียหายรุนแรงกว่า เบสอธิบายว่าแอลกอฮอล์ได้กัดกร่อนเยื่อหูที่บอบบางซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แก้วหูทะลุและถึงแม้จะหยุดหยอดแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ยินเหมือนเดิมจำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องช่วยฟังตลอดชีวิตหรือต้องผ่าตัดเพื่อปิดแก้วหูที่ทะลุเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าหูและอาจส่งผลกระทบต่อสมอง ประเด็นที่สองมุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริง จากข่าวนี้มุมมองของชาวเน็ตได้เกิดขึ้นมากมายบางส่วนเชื่อว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจจะมากกว่าการหยอดแอลกอฮอล์เข้าหูอาจจะมีสาเหตุอื่นที่ซ่อนเร้นอยู่เช่นอาจจะเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงกว่าที่เปิดเผยออกมาหรืออาจจะมีการใช้สารเคมีบางอย่างเข้าไปในหูโดยไม่ได้ตั้งใจ บางมุมมองเชื่อว่าการเปิดเผยข้อมูลในครั้งนี้อาจเป็นการสร้างกระแสเพื่อดึงดูดความสนใจหรืออาจเป็นการปกปิดเรื่องราวบางอย่างซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ต้องแยกแยะเพราะเป็นเพียงการคาดเดาและยังไม่มีหลักฐานยืนยันแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะนำมาวิเคราะห์ ประเด็นเพิ่มเติมการดูแลสุขภาพหู เรื่องราวของสมรักษ์ คำสิงห์เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้ทุกคนใส่ใจดูแลสุขภาพหูการทำความสะอาดหูควรทำอย่างถูกวิธีและไม่ควรใช้สารเคมีหรือแอลกอฮอล์หากมีอาการหูอื้อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับหูควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจและรักษาอย่างทันท่วงทีอย่าพยายามรักษาเองเพราะอาจทำให้เกิดอันตรายที่รุนแรงได้ สรุป เรื่องราวของสมรักษ์ คำสิงห์เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพและการเลือกวิธีการรักษาที่ถูกต้องการกระทำที่ดูเหมือนจะไม่ร้ายแรงอาจก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรงได้ในขณะเดียวกันมุมมองของชาวเน็ตก็สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจและความอยากรู้ซึ่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่เราควรแยกแยะและใช้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นหลักในการตัดสิน